โอเค จากนั้นเรามาถึงนี้เราก็มารับกระเป๋าตรงนี้นะคะ พอรับกระเป๋าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างเสร็จแล้วเราก็จะไปเติมเงินที่บัตรนี้นะคะ บัตรออกโตปุสนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบัตรตะทงนะคะ เราไปเติมเงินที่บัตรก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็นั่งรถบัสเข้าเมืองกันค่ะ ไปเลย ตอนนี้เราอยู่แถวจิมซาจุ๋ยกัน ตอนนั่งรถผ่านมาเราเห็นว่าตรงนั้นมันสวยมากเลย เผื่อใครจะชอบมาถ่ายรูปนี้ก็เราก็ไปดูกันนะ ตอนนี้อากาศกำลังสบายเลยค่ะ ประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณ 20 องศานะคะ ตอนนี้เราอยู่จอร์แดนเดี๋ยวเราจะไปวัดหมันโหมนะคะ ไปลงที่เซ็นทรัล เอาหน้าม้าไหม เอาหน้าม้าไหม เดี๋ยวจัดให้ ฮัลโหล อันนี้เราก็เป็น Hollywood Street นะ ดูดิ สวยมากเลย นี่ก็ อันนี้เป็นวอลเปเปอร์นะ ไม่ใช่ paint ตรงนี้ ก็สวยเหมือนกัน ได้กลิ่นธูปไหม ข้างหลังเราก็จะเป็น วัดหมั่นโหมนะคะ ก็คนที่นี่ก็มาไหว้กันเยอะ แต่ว่าเรามาที่นี่กันหลายรอบเลยนะ แต่ว่าไม่เคยมาที่วัดนี้เลย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเนาะ มีเทพเจ้าหมั่นกับเทพเจ้าโหม แต่ว่าเทพเจ้าโหมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผู้คุมกฎ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบคนก็ไม่ชอบแบบ ขึ้นโรงพักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาที่นี่กัน เทพเจ้าหมั่นอ่ะก็คนก็จะ พาลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยมากราบไหว้เพื่อจะให้เรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็สอบผ่านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ก็สวยนะดูก่อน ใครมาถ่ายรูปแถวนี้ก็แบบดีๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูฝั่งนี้บ้าง สวยไหมคะ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ขอถ่าย เหม็นจังเลยแต่ฉันรักหมา ร้านนี้มี Facebook มี Twitter Instagram นะนี่ เข้าไปดูได้ร้านนี้น่ารักมากๆเจ้าของร้านก็น่ารักเด็กๆก็น่ารักจ้า ตอนนี้ก็ 11:45 นาทีแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเราก็ เดินหาวัดนานมากแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยหิวแล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง เราหิวมากเราเห็นร้านเป็ด หมู แบบว่าร้านใหญ่มากเลยน่ากินสุดๆสั่งไป2จานได้น้ำซุปมานี่นะ ซุปอะไรไปดูก่อนแป๊บนึงอะไรอ่ะ คือมันเหมือนผักบุ้งนะแต่เราว่ามันไม่ใช่อ่ะหรือว่าใช่วะ ชิมก่อน คุณต้องใช้ตะเกียบนะคะ <laughs> คุณต้องใช้ตะเกียบช้อนอันนี้นะคะ ถ้าใช้ไม่เป็นก็อย่างนี้นะคะ <laughs> โอ้ ชิ้นอย่างหนา เอาเล็กก่อนแล้วกัน อร่อยอ่ะ หมูกรอบมาก เออร้านนี้อร่อยว่ะหมูกรอบแบบอย่างกรอบอ่ะกรอบมากอร่อยแบบสุดๆเลย ชิ้นเป็ดนะแบบ โคตรหนา <laughs> อร่อยอ่ะ วันนี้ ถึงแล้ว ออกซี แล้วก็เดินต่ออีก3 ทีเดี๋ยวเปิด Google Map ไปว่าเดินไปทางไหนดีกว่า โอ้โหเกือบเข้า เมื่อวานตอน หลัง 11 โมงไปเป็นวันเกิดเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เมื่อวานดูในเพจอ่ะ มีคนไปนั่งรอแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะไปนั่งรอเพื่อจะไปไหว้ ยืมมันนี่เจ้าแม่กวนอิมอ่ะ เราไม่ไหวเราไปไหว้เมื่อวานก่อนแล้ว นี่ไงถึงแล้ว หิวมากเลยเราไปสั่งของกินกัน อร่อย วันนี้เป็นวันเกิดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดนี้มีเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอพรกันดีกว่า ไปค่ะ อันนี้ภาษาจีนเขาเรียกเฮียถัง เฮียถัง ก็จะเป็นแบบถาด เป็นธูปแบบถาด เดี๋ยวเข้าไปไหว้กันนะ บทสวดของเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ นะโมไต้ซื้อไต้ปุยกิ่วโคกิ่วล้างกวงไต้เล่งกำกวงสีอิมปูสากาบ3 รอบ มีที่ไปแล้ว ตรงนี้จะมี food market แล้วก็ในเนี้ยจะลงว่ามีสตรอเบอรี่ถูกๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็ถูกแค่ไหนเราไปดูเลย เดินไป5 นาทีก็ถึง ไปค่ะ เฮ้ยดูปังตอดิ ปังตออันใหญ่มากเลย นี่อันนี้แบบโซนแบบเบเกอรี่นะ ใครแบบทำเบเกอรี่นะ อยากมาซื้อก็ได้อยู่นะ เนี่ย เบเกอรี่ ดูปังตอดิ ซื้อกลับไปบ้านไหม โอ kitchen ตึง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  เฮ้ยดูดีนี้ดิชอบอ่ะ เป็นโถ เป็นโถแบบนี้อ่ะ อยากได้ สวงสวรรค์ของเราถึงแล้วเฮ้ย ไปค่ะ โอ้ยถ้ากระเป๋าไม่หนักเราโดนไปหลายหลายดอกกันเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นแบบบ้านเราปะวะ สามกล่องดีไหม <laughs> นี่ได้มาแล้ว2 กล่อง ใหญ่ป่ะดูลูก ว้าว มันจะมีลูกใหญ่กว่านี้อีกนะแต่เราว่าลูกขนาดนี้กำลังอร่อยอุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ ชิมเลยปะล่ะ ทาน อันนี้ชิมให้ดูนะ สุดยอดเลยอ่ะ มันหอมหวานนุ่ม เย็นด้วยอ่ะ อะไร ก็ถ้าเกิดใครจะมาซื้อสตรอเบอรี่ซื้อผลไม้สดๆก็มาที่ fruit market ที่นี่ได้เลยที่ไหนนะ เยาวมาไต เยาวมาไตตลาด market ดูมันวิ่งไง เจ้าของเขาคนที่ไขว่ห้างคนค่ะ Frozen yogurt นะฉันชอบกิน frozen yogurt อันนี้อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ครั้งต่อไปลด10 เหรียญเปล่าวะ
Thank you.
Thank you ฉันชอบมากเลยดาดาอิทาดาคิมา โดนใจเจ๊ วิอร่อยอ่ะ เอาอีกอันหนึ่งนะ ถ้าใครอยากมานะกินไอติมโยเกิร์ตอยู่ที่จินซ่าพัท เข้ามาก็มันจะอยู่ชั้นใต้ดินก็ลงมาได้เลย กดถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็ Google Map มาเขียนว่าจินซ่าพลาซ่าก็ได้ แต่ว่าเราลงมาชั้นใต้ดินจะเป็นจินซ่าพัท มีหลายรส ลองมาดูได้นะจ๊ะ ขอไปกินก่อนนะ บาย ที่สุดท้ายที่เราจะไปเลยวันนี้ก็คือ ของเล่น ตรงตึก CTMA นะคะไปเลย ก็จะมีของเล่นมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองไปดูกัน ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะ ลองดูว่าจะได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหนเดี๋ยวดูก่อน อยากได้ตัวหูยาวๆอ่ะ ตัวหูยาวๆ ติ๊งติ๊งติ๊งตัวนี้สีม่วงน่ารักสุดๆเลย เตรียมตังก่อนซื้อปลาหมึกแสนอร่อย27 เหรียญ เตรียมก่อน โอ้โหใช้เหรียญละกัน27 เหรียญไป วันนี้ร้อนหรือเปล่าเนาะ ปลาหมึกแสนอร่อยของฉัน27 เหรียญจ้า ชิมก่อน อร่อยมาก มาทุกครั้งต้องกินทุกครั้งร้านนี้ อร่อยเวอร์ มันจะกรอบๆเค็มๆสุดยอด ต้องอีกถุงนึงแล้วมั้ง อร่อยอ่ะ มาถึงแล้วซูชิเอ็กเพรส ซูชิเอ็กเพรสหม่องกกนะ ถูกและดีเราไปดูดิมีอะไรบ้างน้ำลายกระเด็นเลยโอ้ตาย เร็ว อยากกินอยากกิน อย่างเยอะ อย่างเยอะ สำหรับทริปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ ได้ของกิน ได้ของฝาก แล้วก็หลงทาง <laughs> อะไรบ้างนะ ก็ถ้าเกิดว่า มีคอมเมนต์ติชมหรือว่าอะไรนี่ก็เป็นคลิปแรกนะ ก็คอมเมนต์ไว้เลยข้างล่าง ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะไปจริงแล้ว บ๊ายบาย ด้วยความเหนื่อยและล้า เราอยู่จิมชาจุยแต่เรามาลงเหยามาไตเราก็ต้องกลับไปใหม่นะ ออก C1 แต่ว่าขึ้นไปทำไมมีแต่ C วะ งง พอขึ้นไปเอาลงมาถึงจะรู้ว่า ผิดที่ จริงๆเราอยู่จิมชาจุยแต่เรามาลงเหยามาไตเราก็ต้องไปขึ้นรถใหม่นะ ตลกว่ะ